สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายนะครับ ระบบอาวุธ 3 รูปแบบนะครับที่กองทัพยูเครนเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกานะครับ เพื่อใช้รับมือนะครับหากกองทัพรัสเซียเนี่ยเข้าบุกรุก ขึ้นมาจริงๆนะครับ มีระบบอาวุธอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับหลายคนเนี่ยคงได้ฟังข่าวกันแล้วว่า รัสเซียเนี่ยมีแผนนะครับที่เตรียมจะบุกรุกยูเครนนะครับ โดยได้เสริมกำลังทางด้านชายแดนนะครับ เตรียมอาวุธหนักไปนะครับ ยูเครนเนี่ยก็ได้ขอความช่วยเหลือนะครับจากหลายๆประเทศ ประเทศหลักๆก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ ระบบอาวุธที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มอบให้กับยูเครนเพื่อใช้ในการป้องกันตัวเองกันแล้วนะครับ โอเคครับ ไปเจอกันเลยครับกับระบบอาวุธแบบแรกนะครับ คือระบบอาวุธแบบแรกก็คือ ระบบอาวุธแบบแรกนะครับ คือระบบอาวุธ AGM 148 จาเวลินนะครับ หรือจรวดต่อสู้รถถังแบบจาเวลินนั่นเอง ประเทศผู้ผลิตเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นระบบอาวุธที่ดูเก่าแล้วนะครับ แต่จาเวลินเนี่ยยังมีประสิทธิภาพ ที่สูงมากนะครับในการต่อสู้กับรถถังของรัสเซีย เนื่องจากทำการยิงได้ไกลถึงประมาณนะครับ 2,500 เมตร และมีอีกข้อดีก็คือเวลาทำการยิงนะครับ ระบบอาวุธจาเวลินเนี่ยเมื่อยิงแล้วเนี่ยจรวดเนี่ยจะทำการพุ่งสู่ท้องฟ้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะล่วงลงมานะครับก่อนที่จะ ลงมานะครับล็อกเป้าทำลายข้าศึกนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ก็คือ ถ้าทำการยิงในระดับระนาบนะครับ missile ของเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนสกัดกั้นได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าหากทำการยิงแบบจาเวลินก็คือยิงขึ้นฟ้าก่อนแล้วค่อยลงมานะครับ นอกจากจะเป็นการเพิ่มการทำลายล้างตามหลักแรงโน้มถ่วงแล้วนะครับ ยังทำให้ยากต่อการสกัดกั้นและทำลายจรวดจาเวลินอีกด้วยนะครับ โดยสามารถทำการยิงเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับ และหลังจากการยิงเนี่ยสามารถทำการย้ายตำแหน่งการยิงได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยคาดการณ์ว่ากองทัพยูเครนเนี่ยถ้าใช้จาเวลินเนี่ยก็จะสามารถต้านทานการบุกรุกของรัสเซียได้ในระดับหนึ่งนะครับ ระบบอาวุธที่2นะครับก็คือ M142 นะครับ High Mobility Artillery Rocket System นะครับหรือระบบอาวุธทำการยิงจรวดหลายลำกล้องนะครับ โดยข้อดีของระบบอาวุธตัวนี้เนี่ยก็คือผู้ผลิตเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ โดยทำการยิงได้อย่างรวดเร็วนะครับ และสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งทำการยิงได้นะครับ ลดโอกาสการตรวจจับตำแหน่งของเราได้นั่นเองนะครับ โดยสามารถใช้ระบบอาวุธจรวดหลายลำกล้องเนี่ยในการทำลายกองกำลังทหารราบนะครับ รวมไปถึงการสกัดกั้นการบุกรุกของข้าศึกที่ส่งรถถังหรือว่ายานพาหนะภาคพื้นดินได้เป็นอย่างดีนะครับ ระบบอาวุธดังกล่าวนะครับ ผลิตโดยสหรัฐอเมริกานะครับ คาดการณ์ว่าหาก รัสเซียทำการบุกจริงๆเนี่ยกองทัพยูเครนก็จะใช้ระบบอาวุธตัวนี้เนี่ย ในการรับมือการบุกรุกขึ้นมาทางบกนะครับ ระบบอาวุธที่3นะครับคือระบบอาวุธ FIM 92 Stingray นะครับ Missile นะครับ โดยระบบอาวุธตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นระบบอาวุธที่ผลิตจากกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับถูกออกแบบมาเพื่อใช้ต่อสู้กับอากาศยานที่ทำการบินในเพดานต่ำนะครับเช่นเฮลิคอปเตอร์เป็นต้นนะครับโดยจรวดตัวนี้เนี่ยมีระยะการยิงไกลถึงนะครับ 2.98 ไมล์นะครับผมมาพร้อมกับระบบทำการล็อกเป้าทำการยิงแบบอินฟราเรดนะครับทำให้เกิดความแม่นยำสูงสุดในการทำการยิงโดยมีการคาดการณ์ว่าจรวด FIM 92 Stinger เนี่ยจะสามารถรับมือกับอากาศยานของรัสเซียได้นะครับเช่นเฮลิคอปเตอร์มี 8 นะครับและมี 17 นะครับรวมไปถึงเฮลิคอปเตอร์จู่โจมรุ่น KA 52 ของรัสเซียได้นะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยจรวด FIM 92 เนี่ยยังสามารถใช้ทำลายโดรนสังเกตการณ์ของรัสเซียได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ารัสเซียจะทำการบุกรุกขึ้นมาจริงๆหรือเปล่าและจะมีอาวุธอะไรที่เสริมเข้ามาบ้างนะครับแต่จากครั้งก่อนที่ก็เป็นข่าวดราม่ากันเหมือนกันว่ากองทัพเยอรมันเนี่ยได้ส่งหมวกทหารให้กับยูเครนนะครับยูเครนเนี่ยก็น้อยใจนะครับก็ตอบโต้ไปว่าส่งมาแค่หมวกเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีการสถานการณ์ที่ตึงเครียดจริงๆแล้วเนี่ยหลายประเทศพันธมิตรเนี่ยกลุ่มนาโต้หรือกลุ่มอีกหลายกลุ่มเนี่ยจะส่งอาวุธมากขึ้นให้กับยูเครนแน่นอนนะครับ